ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันนะครับ ก็ นานพอสมควรนะที่ไม่ได้มาพูดคุยในส่วนของเกี่ยวกับ การไลฟ์สดนะผ่านช่อง YouTube นะครับ Money in the Air นะครับก็คือเงินในอากาศนั่นแหละนะครับ เอ่อ วันนี้นะฮะเรามีในส่วนของเกี่ยวกับ ข้อมูลการเทรดนะครับ ผ่าน indicator นะครับก็คือ EASuper Profit นะครับ ในส่วนของ EASuper Profit นะฮะ ก็จะมีในส่วนของเกี่ยวกับ สัญญาณนะครับ เมื่อกี้เกิดสัญญาณเนาะเป็นระฆัง บอกนะฮะแล้วก็ จะมีในส่วนของ การ breakout ของราคาเปิดตลาดนะครับ แล้วก็จะมีเส้นปะแบบนี้ฮะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะย่อให้ดู เส้นปะ กรณีที่เรา อยากรู้ว่า ตลาดเขาเปิดตอนไหนนะเขาก็จะบอกเส้น ช่วงนี้บอกแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับที่สำคัญนะก็คือ เป็นเวลาที่บอกแท่งเทียนได้ด้วยนะเห็นไหมฮะแท่งเทียนจบเหลืออีกสี่นาทีมันทำให้เราเทรด แล้วทำกำไรได้ง่ายขึ้นนะสำหรับการเข้าเทรดเนาะ ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันการเทรดเนี่ย คนเข้ามาค่อนข้างเยอะต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ มีทั้งรายใหม่รายเก่าที่ยังคงอยู่นะฮะส่วนมากก็จะเป็นรายใหม่ๆนะครับเข้ามาก็ อยู่ได้ไม่นานก็ล้มหายตายจากไปในระบบนะ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าการเทรดเนี่ยถ้า ไม่มีวินัยนะครับแล้วก็ไม่มี การอดทนมากพอนะครับ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาโดยเงินทุน ไม่มากพอนะครับแล้วก็มาหวังกำไร โดย all in ระยะสั้นๆตรงนี้ก็จะเสียหายกลับออกไปในตลาด ซึ่งตัวผมมองว่ามัน ไม่ถูกต้องนะครับ คือจะเงินน้อยเงินมากผมว่ามันไม่สำคัญมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราเข้าใจมันมากเท่าไหร่นะอย่างที่ผมเทรดนะครับเมื่อเช้านี้ผมก็เทรด พอร์ตก็ไม่ได้เยอะครับพอร์ตประมาณ สองร้อยเหรียญนะครับ พอร์ตประมาณสองร้อยเหรียญก็นั่งทำกำไรนะครับประมาณ ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณยี่สิบเหรียญนะก็หยุดนะครับ ยี่สิบเหรียญวันหนึ่งก็เกินค่าแรงขั้นต่ำนะครับนี่นี่คือเหตุผลว่าถ้าเราเข้าใจในระบบนะอย่างพอร์ตที่ตรงนี้นะฮะพอร์ตตัวนี้เป็นพอร์ตหมื่นเหรียญนะครับ ก็นั่งเทรดอยู่นะครับซึ่งโดนลากมาตั้งแต่สองเดือนที่แล้วแต่ว่าก็ ไม่ได้ overtrade นะก็เริ่มเก็บเข้ามาเก็บกำไรหรือว่าทุนเข้ามา พอสมควรนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเห็นนะครับในส่วนของเกี่ยวกับการเทรดนะครับ ทุนสำคัญไหมผมบอกเลยว่าสำคัญมากนะครับ และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านะครับ เรารักษาทุนวิธีไหน ถ้าเราไม่สามารถที่จะรักษาทุนได้นะครับกำไรไม่ต้องพูดถึง นะครับเพราะว่าในส่วนของการเทรดเนี่ยอย่างตัวผมเองนะผมมีเครื่องมือค่อนข้างหลายตัวนะครับ อย่างตัว template ผมเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองบล็อกตัว template นะครับ ก็สามารถ ทำกำไรได้นะครับ ค่าเฉลี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ win rate นะนะครับ นี่คือ indicator ตัวที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Fibo Win นะครับ ตัว Fibo Bin ตัวนี้ก็จะบอกในเรื่องของเกี่ยวกับ จุดเข้าทำกำไรนะครับ stop out นะครับ เห็นไหมฮะจุดกำไรช่วงไหน ช่วงไหน ที พี นะฮะเขาก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดมาบอก แล้วก็ indicator เพิ่มเติมนะครับ ที่ อยู่ในระบบนะอยู่แล้วนะก็จะเป็นเวลา บอกแท่งเทียนนะอย่างแท่งเทียนนี้นะฮะจะจบอยู่ที่ประมาณอีกหนึ่งนาทีสิบแปดวิสิบเจ็ดวิตัวนี้ก็จะจบพอมันจบแล้วนะฮะ เราจะรู้ว่าเราจะเข้าเทรด หน้า buy หรือหน้า sell เพราะว่า ทุกแท่งเทียนมันคือการ confirm ของราคาณปัจจุบัน นะครับ มันจะมีวิชาอ่านแท่งเทียนด้วยนะครับ การ breakout นะครับ นี่คือข้อมูลในเรื่องของเกี่ยวกับ การเทรดนะครับ ซึ่งราย รายใหม่เข้ามานะครับ พยายามเรียนรู้ให้มากนะครับเรียนรู้ให้มากอย่างตัวผมเนี่ยผมอยู่ในตลาดก็เกินห้าปีนะครับ ก็เห็นวงจรโอ้ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่ามัน สาหัสครับ คือณปัจจุบันวันนี้ผมก็ทำกำไรไปเนาะรวมเบ็ดเสร็จประมาณ ไม่เยอะครับประมาณร้อยร้อยกว่าเหรียญนะครับ ก็วันหนึ่งก็สามพัน สามพัน สี่พันก็พอแล้วฮะจะไปทำอะไรมากมายกับชีวิตเนี่ย นะครับ ผมมองว่าถ้าใครตกผลึกแล้วนะครับ มันจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกท่านคิดฝากไว้นะครับ ในส่วนของช่อง Money in the Air ก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งครับ ที่ เป็นช่องที่ไลฟ์สดพูดคุยกันทุกๆวันก็จะ เอาไปลงไว้ในระบบก็คือจะเป็นช่อง Trader Hub Channel อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของเกี่ยวกับ ช่องทางติดตามนะครับ ก็จะมี TikTok ด้วยนะครับ ก็จะมีช่อง Facebook ที่ผม ชื่อผมเลยฮะ ชื่อผมเลย ภาษาอังกฤษนะครับ จีสินพลคามาก็พิมพ์เข้าไปเลย ก็จะ มีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ การเทรดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเทรดแบบเรียลไทม์แล้วก็กำไรให้เห็นในเรื่องของเกี่ยวกับผลลัพธ์นะครับ ฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะกับ Subscribe นะครับ ทั้งสองช่องเลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับ ตัวกับผมเองได้มาถ่ายทอดข้อมูลไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาการเทรดแล้วก็จุดเข้าจุดออกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ